โอเคครับ เช็คเรตติ้งกันหน่อยดีกว่าครับในคอมเมนต์นะฮะ โดย Dynatech Thailand สั่งมานะครับ กด หนึ่ง เพื่อเชียร์นแหบบางใหญ่ อินโดนีเซีย teknotuner กด สอง เพื่อเชียร์แอร์นนบุรี แบงค์บุญหอ มิสเตอร์โรวันฟิลิปปินส์ครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับ
For all the interna- international viewers out there right now, push a push one, send a one if you're out cheering for Team Indonesia. Push two if you're out for cheering the team for Philippines, for Team John Jerem Row one. Start putting them in right now.
เอาละครับ กด หนึ่ง กด สอง ไฟกันมาเต็มแล้วนะฮะ ขอบคุณมากเลยทุกคนเลยนะฮะ เอาละครับ หนึ่ง อินโดนีเซีย สอง ฟิลิปปิโน
So push one for Indonesia and two for Philippines for row one.
เอาละครับ และนี่คือการแข่งขันของคนไทยสนามคนไทยครับ ก็ Welcome to Thailand นะครับ Welcome to เอ็น จี โอ Thailand Super Festival at บุรีรัมย์ Drag Track ครับ เอาละครับ ตัวขี่เป็นบอลนครนายกใน track A class A มืออาชีพ พบกับตัวขี่ใน track B class A มืออาชีพเช่นกัน แบงค์ธงชัย ลักขุมแก้ว พร้อมแล้วระยะทาง หกร้อย เมตรครับ
The race is about to begin.
ออกไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านออกนอนนอนแบบนี้ สูสีดูดีเหลือเกินครับมองจากสายตาเอาละเว้ยเอาละวะพ่อแม่พี่น้อง track A นำมาอยู่เล็กน้อย track B จะตามทันหรือไม่ทันในเมื่อขณะนี้ track A นำไปแล้ว แล้วก็ธงชัยจะตามทันหรือไม่ แล้วก็เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ อินโดนีเซีย teknotuner เข้าเส้นชัยครับพี่น้อง
And there you go. For the winner of the first round is Indonesia.
โอ้โห นี่นะฮะจังหวะออกตัวในภาพ replay ของเรานะครับ ออกมาคู่กันเลยฮะ แล้วกระโดดนอนพร้อมๆกันครับ เป็นฝั่งของ โอ้โห บอลนครนายกครับ teknotuner from อินโดนีเซียนะครับบางใหญ่ครับ เป็นฝ่ายเข้าเส้นชัยไปก่อน มิสเตอร์โรวัน